สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันมื้อใหม่ก็มีแต่พามากินกาแฟเนาะค่ะ อยู่บ้านสวนจ้ะ อากาศดีดี ฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังเด้อ กาแฟก็ร้อนๆเด้อค่ะ อันเพื่อนๆก็สบายดีทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพได้จ้ะเด้อ อากาศเปลี่ยน มันเข้าฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็ปรับสภาพร่างกายว่างั้นเถอะปะ มา คำผู้ใดว่างๆก็เข้ามานั่งจิบกาแฟกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ นกหลายหลายเด้อค่ะนำเรือนเอื้อยนี่ นกหลาย งูก็หลายค่ะ อาทีนี้พันงูไปกัดหมา ก็สงสัยก็ต้องตายแหละค่ะ เพราะว่าสามมื้อแล้ว เพิ่นบ่ เพิ่นย่างพอเป็นโตเต ก็บ่ว่าเนาะ ก็มาเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เอาข้าวไปให้กินก็บ่กิน ก็มีแต่อันดื่มน้ำหน่อยๆ แต่ว่าถ้าเพิ่นแข็งแรงก็อยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันพิษมันเข้าอันร่างกายว่างั้นเถอะปะ หมาน้อยดอกค่ะ หมาน้อยเพิ่นเล่น สงสัยนึกว่าอันมันบ่อันตราย เพิ่นเป็นงูที่มีพิษ ก็เลยอันก็เบิ่งอยู่เด้อค่ะ เพิ่นก็ยังอยู่ แต่ว่าเพิ่นย่างบ่ค่อยได้ ย่างพออันโจ๊ะเจ๊ะนี่ก็เลยสองมื้อแล้วค่ะ แต่แม่เพิ่นเพิ่นบ่เข้าไปหางู งูก็นี่มันอยู่นำต้นไม้ดอกค่ะ นกใหญ่แล้วมา นกแล้วมาจิกเนาะ มันนี่มันเลยตกลง เรื่องของเรื่องงูเลยตกลง หมาน้อยเลยเห็นแล้วเข้าไปหา ก็พอดีเพิ่นเลยกัด กัดแล้วก็แล่นหยอกสิค่ะ งูก็เพิ่นพอเป็นนั่นคือน่ะตายแด่บ่ตายแด่ แต่ว่ามีอันกำลังน่ะกัดหมาน้อยได้ ก็ตื่นขึ้นมาเลยเป็นอันอันนั้นเลยค่ะ ก็เลยพิษงูว่างั้นเถอะปะ ก็ตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ พวกเราอยู่กับธรรมชาติว่างั้นเถอะปะ ก็ต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็มื้อที่สามค่ะ เอ้ยก็ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นน่ะบ่รอด เพิ่นยังรอดอยู่ อะ อันนี้ก็ เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะบรรยากาศอันนำบ้านสวนก็มีหมดเนาะค่ะเนาะ นกเค้าแมวก็หลายเด้อค่ะทางนั้นเอ้ยนี่ เป็นฝูงก็มีลางลางอันเทื่อเพิ่นลง แล้วก็มากินกับแก้เนาะค่ะเนาะ กับแก้ก็หลายค่ะจิ้งจกก็หลาย นกอย่างอื่นก็เยอะเนาะค่ะเนาะ แถวเรือนเอื้อยตุ๊กตานี่เดี๋ยวนี้เพิ่นมีช่วงเป็นงานบุญเนาะค่ะเนาะ บุญเดือนสี่ค่ะเพิ่งจบไปเมื่อวานนี้ สี่มื้อค่ะ บัดนี้เพิ่นรอบข้างๆอันนำหมู่บ้านนี่เพิ่นมีงานบุญอีกเด้อค่ะ คนรถเมาบ่แล้วบ่บ่แล้วบ่เลิกว่างั้นเถอะปะ สี่ห้าหมู่บ้านน่ะค่ะมันติดกันเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านน้อย อันนี้มันเป็นตัวอำเภอแม่นบ่คะมันมีหมู่บ้านน้อยก็ งานบุญประจำปีของแต่ละหมู่บ้าน อันคนก็มาแต่ทำงานทางไกลเนาะค่ะเนาะเฮิงๆจั่งได้กลับบ้านก็ ลางคนก็เมาอั่น กินมันม่วนหลายเนาะค่ะเนาะม่วนหลายก็ กินแล้วมันเลยเถิดก็เลย ส่งโรงพยาบาลก็มีค่ะ <laughs> กินแล้วไปส่งโรงพยาบาลมันม่วนหลายส่งโรงพยาบาลก็มีคิดแล้วก็อยากหัวเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นความสุขของแต่ละบุคคลว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ว่ากันค่ะ ลางคนก็ ไปเมือเรือนก็บ่เป็นก็เพิ่นก็ได้เอารถไปส่งเนาะค่ะเนาะลางคนก็ อันญาติมารับไปว่างั้นเถอะปะก็ม่วนๆค่ะ <laughs> บุญบ้านเราเนาะค่ะเนาะบุญบ้านนอกบ้านนาก็ ม่วนตามประสาแม่นบ่ค่ะ เปิดเพลงแล้วก็เต้นแหละค่ะ ม่วนแต่ว่าปีนี้ก็บ่เห็นมีทะเลาะวิวาทกันเพิ่นว่าหั้นก็ เพราะว่ามันเป็นปีแรกที่เพิ่นมาจัดเนาะค่ะหลังจากสามปีที่แล้ว ก็ พลเมืองก็ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่เนาะค่ะเนาะก็มีแต่ม่วนๆผู้ใดก็มักม่วนว่างั้นน่ะปะ ก็ผ่อนคลายค่ะเอื้อยก็เข้าไปอัน เยาะๆแยะๆนำเพิ่นอยู่อันนิดๆหน่อยๆค่ะตามอันตามประสา แฟนเอื้อยก็ม่วนก็ ก็มีความสุขกันกันทั้งคู่ พันก็เห็นบรรยากาศว่าบ้านเราเป็นซิเลอเนาะค่ะเนาะเพราะว่างานบุญแม่นบ่คะงานบุญมันบ่ค่อยเห็นง่ายๆเพราะถ้าเอ่ยมาบางช่วงเพิ่นก็มาบ่ถึกช่วงว่างั้นจัดไปแล้วซินี่ก็บ่ได้เห็นซ้ำเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็ต่อสงกรานต์เนาะค่ะเนาะเดือนหน้าก็เอื้อยก็ยังอยู่ค่ะก็ปีนี้ก็ถือว่าโชคดีได้เห็นบุญอันงานประจำปีเนาะค่ะเนาะงานวัดแล้วก็ได้เที่ยวงานอันปีใหม่ไทยคือวันสงกรานต์เนาะค่ะก็ถือว่าโชคดีค่ะอากาศก็ตอนนี้ก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะตอนเช้าถ้าตอนบ่ายๆไปมันก็เป็นอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันนะคะก็ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะทุกคนกาแฟเอื้อยก็หมดไปแล้วเด้อค่ะเนี่ยอ่ะกาแฟหมดแล้วก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ต่อเนาะค่ะเนาะเออโทษหลายๆเอื้อยว่าน่ะเข้าไปทางเหนือเรือนแม่เอื้อยค่ะกับแฟนเอื้อยเพิ่นน่ะทำธุระเพิ่นก็เลยต้องอั่นก็น่ะไปหมดมื้ออยู่ค่ะมื้อนี้เพียน่ะกลับมาค่ะมื้อแลงนี่ไปกินข้าวเรือนเอื้อยเรือนเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตานี่เพิ่นบอกแล้วเมื่อวานเพิ่นมากินนำเอื้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นว่ามื้อนี้โตไปกินนำเอื้อยเด้อก็เลยน่ะไปก็หกโมงพู้นล่ะค่ะอันนี้มันก็เพิ่งนานเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังเหลือเหิงอยู่เนาะค่ะเนาะเอาเอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆเข้ามาทักทายแม่นบ่ค่ะมาม่วนๆโฮแซวนำกันเนาะค่ะเนาะตามประสาอันบ้านนอกบ้านนาเราก็มีความสุขค่ะเข้ามาแล้วก็ได้อยู่ก็สบายใจแม่นนะคะเมื่อเหือนว่างั้นเถอะกลับบ้านแม่นบ่กลับมาบ้านเราอยู่ก็เลยก็ชื่นใจค่ะเอ้ยก็เฮอมีทุกบ้านมีความสุขนะคะเด้อกับเพื่อนๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพค่ะพ้อกันมื้อหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ